สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่กำลังติดตามรับชมรับฟังทางช่องล็อคกิ๊กพารวยอยู่ขณะนี้ตอนนี้เนาะคะค่ะมื้อนี้ล็อคกิ๊กก็จะเอาตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาต่องวดมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ติดตามเนาะ อ่ามื้อนี้คืนนี้ก็อาจจะมาดึกเหมือนเดิมคือเก่าในคลิปแรกจนสามทุ่มกว่าแล้วนะคะ ต้องขออภัยหลายๆที่มาช้าสำหรับในคลิปนี้นะคะ ก็จะมีของเซียนชนะ มีของเซียนชนะปู่ศูนย์เจ็ดปอพาโชคลุงทรง อ่า มีเซียนชนะบอพาโชคลุงส่งแล้วก็ปู่ศูนย์เจ็ดแล้วก็นับเงินนะคะสำหรับแนวทางครั้งแรกที่มาวางทางช่องล็อคกิ๊กล็อคกิ๊กก็ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆค่ะสำหรับ อ่า ที่นับเงินเนาะที่ให้แนวทาง เพราะว่าล็อคกิ๊กขอผ่านทางมาดาม <laughs> เด้อค่ะ ขอผ่านทางมาดามกราบขอบพระคุณหลายๆล่วงหน้าแล้วกันเนาะคันได้ฟังคลิปนี้ล็อคกิ๊กก็กราบขอบพระคุณหลายๆค่ะที่ให้แนวทางมาวางทางช่อง แล้วก็กราบขอบพระคุณแนวทางจากทุกๆเซียนนะคะที่ให้ล็อคกิ๊กมาได้ นำเสนอให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ติดตามเนาะ มักเซียนใดจัดเซียนนั้น เป็น เอฟ ซี ในดวงใจของผู้ใดก็ลองแคปไว้หน้าจอเนาะไว้ไปต่อกันกับวันศุกร์เนาะเลขทุกตัวนะคะเอามาเป็นแค่แนวทางเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยถ้าเลขบ่เข้าบ่ปังล็อคกิ๊กก็ต้องขออภัย ไว้ล่วงหน้าเนาะค่ะแล้วก็ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับเหมือนเดิมเช่นเคยคือกันเนาะบ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่กราบขอบคุณขอบคุณหลายๆค่ะเอาไปเบิ่งตัวเลขแนวทาง ต่องวดของเซียนชนะกันก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าของเพิ่นเข้าไปที่วิ่งรูดเนาะ ยังไม่ทิ้งสำหรับสายวิ่งสายรูดสายเด่นเดินดีค่ะยังไม่หลุดเนาะสำหรับวิ่งรูดของเซียนชนะที่ให้ มานะคะ งวดที่งวดคืนวันพุธที่ผ่านมาเนาะให้เจ็ดเจ็ดออกแปดเจ็ดเนาะ หลุดไปสำหรับเลขสองตัวแต่ว่าสายวิ่งรูดยังมายัง ยังเดินดี ยังเดินอยู่เนาะอามาต่องวดค่ะ งวดนี้ของเซียนชนะให้วิ่งวิ่งรูดบนล่างเนาะค่ะ วิ่งรูดบนล่าง ลาวพัฒนาของเซียนชนะเนาะมีศูนย์สี่แล้วก็ห้า เด่นที่ศูนย์สี่แล้วก็ห้านะคะสองตัว สองตัวสองหางมีสี่ห้าศูนย์ห้าแล้วก็ติดเบิ้ลไว้พร้อมนะคะมีศูนย์ศูนย์สี่สี่แล้วก็ห้าห้า เลขสามตัวที่เพิ่นเน้นให้ก็มีศูนย์สี่ห้าเหมือนกับเลขเด่นเลขวิ่งเนาะเอามาเขียนให้เป็นเลขสามตัวให้ ให้เน้นให้เจาะไว้ไว้พร้อมเนาะ กันไว้ให้ เอฟ ซี นะคะ สำหรับของเซียนชนะเอาแคปหน้าจอใครจะไปต่อนะคะเด่นวิ่งรูดของเพิ่นมีศูนย์สี่ห้านะคะ สองตัวสี่ห้าแล้วก็ศูนย์ห้าเนาะเน้นเน้นสองตัวแล้วก็ ติดเบิ้ลไว้ศูนย์ศูนย์สี่สี่ห้าห้าค่ะบ่หลายบ่หลายหางเนาะมีแค่ห้าหางสำหรับแนวทางของเซียนชนะอ่ะไปต่อ ของเพิ่นเนาะ งวดแรกนะคะ ของนับเงินสำหรับ เอฟ ซี แฟนคลับที่เรียกร้องเข้ามาที่ถามไทยว่าตามให้หน่อยล็อกกิ๊กเอามาให้แล้วเด้อค่ะ ขอผ่านทางมาดามมาให้แล้วกับขอบพระคุณนับเงินหลายๆค่ะ ที่ให้แนวทาง มาวางทางช่องนะคะกับขอบพระคุณกับแนวทางดีๆบ่ว่าจะเป็นของเซียนใดเนาะ นี่ก็จะเป็นของนับเงินสำหรับลาวพัฒนา งวด งวดงวดนี้เนาะเดี๋ยวงวดที่ผ่านมาเราคิดจะขึ้นในเบิ่งเนาะว่าของเพิ่นเข้าไปเนาะค่ะ ของเพิ่นเข้าไปที่ ของนับเงินก็เข้าไปที่แปดแปดเจ็ดเนาะ เข้าไปที่แปดเจ็ดงวดที่ผ่านมาของวันพุธนะคะอ่ามามื้อนี้มาต่อ ตามต่อ ไปใหม่กับแนวทางเด่นที่ห้าค่ะเด่นที่ห้ารองที่สอง สองตัวให้มาแปดหางเนาะมีห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า สองหกสองเจ็ดสองแปดแล้วก็สองเก้าค่ะเน้นที่ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้านะคะ เด่นที่ห้าเน้นที่ห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดแล้วก็ห้าเก้าของนับเงินครั้งแรกในงวดนี้ของล็อกกิ๊กเนาะครั้งแรกที่ให้มา แคปหน้าจอไปต่อนะคะผู้ใดที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับของเพื่อนอยู่แล้วก็ มาเบิ่งทางช่องของล็อกกิ๊กอะ แคปหน้าจอเอาเด้ออ่ะงวดแรกมันมานิ่งๆปังๆใน ช่องของล็อกกิ๊ก มาต่อของปูศูนย์เจ็ดค่ะของปูศูนย์เจ็ดวันศุกร์อ่าวันพุธที่ผ่านมาหลุด หลุดไปเนาะสำหรับแนวทางที่ให้มาไปบ่ฮอดแปดเจ็ดเนาะค่ะ สำหรับเลขของปูเนาะ มีแปดสี่แปดห้าแปดหกไปบ่ฮอดแปดเจ็ด กับแนวทางของ ปูเนาะค่ะ แล้วก็แปดเก้าไปบ่ถึงเนาะ แปดเจ็ดแปดเก้าไปไม่ถึง วิ่งรูดอามางวดนี้ค่ะเด่นที่ศูนย์อ่าเด่นที่สองรองที่ศูนย์ค่ะงวดนี้ เด่นที่สองรองที่ศูนย์ สองตัวมีศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่หนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่ สองสองสองสามแล้วก็สองสี่ค่ะ งวดนี้เด่นที่สองกับเน้นที่สองสองสองสามแล้วก็สองสี่ค่ะสำหรับของปูศูนย์เจ็ด ผู้ใดชอบผู้ใดมักไปต่อกับปูศูนย์เจ็ดแคปหน้าจอเอาค่ะไปต่อไม่รอช้ากับตัวเลขแนวทางที่ปูให้มา มาต่อของลุงทรงค่ะ ของลุงทรงหลุดนะคะงวดนี้หลุดเหมือนกัน ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กับเซียนเซียนพร้อมเนาะเพราะว่าเมื่อคืนนี้หลุดก็หลุดไปหลายสำนักอยู่หลุดไปหลายเซียนหลุดหลายสำนักสำหรับตัวเลขที่ออกมา แปดเจ็ดแล้วก็แปดเก้าเนาะ ของลุงทรงก็หลุดสองตัวสายวิ่งรูดไม่ผ่านแต่ว่างวดที่แล้วของเพิ่นเข้าไปเนาะค่ะนี่ เข้าไปเต็มๆตรงๆกับแนวทางเก้าหนึ่งให้มาวิ่งเก้ารูดเก้าเด่นที่เก้า งวดนี้หลุดไปเนาะ งวดนี้หลุดงวดนี้หลุด เก่ายังอยู่คือเก่า มาต่องวดค่ะสำหรับของวันศุกร์ที่ยี่สิบสามของลุงส่งเนาะค่ะลาวพัฒนาวิ่งรูดเด่นที่เจ็ดรองที่สี่ เด่นที่เจ็ดรองสี่สองตัวสี่หางมีเจ็ดสองเจ็ดห้าสองสี่ห้าสี่เน้นที่เจ็ดสองกับเจ็ดห้าค่ะเลขสองตัวของลุงส่งกันไว้เนาะค่ะมีสี่เจ็ด แล้วก็หกเจ็ดค่ะเลขกัน สามตัวสองหางมีสี่เจ็ดสองเจ็ดห้าสี่อ่ะ แคปหน้าจอกับลุงทรงไปแล้วก็ไปต่อกับลาวพัฒนาของลุงทรงที่ให้มากับขอบพระคุณในไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะเพราะว่าจะเป็น เซียนชนะเนาะค่ะ เซียนชนะลุงทรง นับเงิน ปู่ศูนย์เจ็ดเนาะค่ะ บอพาโชคด้วยนะคะกับขอบพระคุณในไลน์ ในคลิปนี้ มาต่อของบอพาโชคค่ะ ของบอพาโชคเมื่อคืนนี้อ่าคืนวัน พุธนี้หลุดไปเนาะ กับแนวทางสองตัวแล้วก็สามตัว งวดที่แล้วของเพิ่นก็หลุดเนาะค่ะ งวดนี้หลุดไปมาต่อค่ะต่องวดงวดนี้ให้มาหางเดียว สำหรับเลขวิ่งเนาะเม็ดเดียว วิ่งรูดหกค่ะให้มาเม็ดเดียววัดใจกันไปค่ะงวดนี้ เข้าคือเข้าหลุดคือหลุด เอฟ ซี คงมักกันอยู่แล้วเนาะน้อยหาง เพราะว่าเห็นหลายคนกับคอมเมนต์เข้ามาว่าวิ่งรูด เด่นแค่แค่เม็ดเดียวลองเบิ่งจากเซียนเนี่ยเนาะอ่ะบอพาโชคจัดให้จัดไปจัดเต็มเนาะ มักกัดจัด อ่ายังบ่พร้อมก็ลองเบิ่งตัวเลขแนวทางไปก่อนนะคะว่า สิออกไปทางใดเนาะ งวดนี้มาแน่หกเด่นที่หก เม็ดเดียวเน้นๆแล้วก็สองตัวให้มาแค่สี่หางค่ะ มีหกสองหกสามหกสี่แล้วก็หกห้า เน้นเจาะเจาะ เม็ดเดียวสำหรับวิ่งรูด ผู้ใดมักผู้ใดชอบจัดไปค่ะสำหรับของบอพาโชค ค่ำคืนนี้ขอให้ เอฟ ซี ปังๆมันๆกับตัวเลขแนวทางไม่ว่าจะเป็นของเซียนไหนเนาะมักเซียนใดจัดเซียนนั้นเป็น เอฟ ซี ในดวงใจเออ เป็นเซียนเซียนในในดวงใจของ เอฟ ซี กะ รักเดียวใจเดียวจัดไปค่ะมักของไผตามของไผอยู่ ของบอพาโชคเจ๋งสุดๆเนาะคะสำหรับงวดนี้ เม็ดเดียวหางเดียวสำหรับวิ่งรูดเด่นที่หก สำหรับคลิปนี้ล็อกกี้ก็ขอให้ เอฟ ซี เฮงๆปังๆกับตัวเลขแนวทางลาวพัฒนามื้ออื่นเนาะสองทุ่มครึ่ง ค่ะสำหรับคลิปนี้ ล็อกกี้กะ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี แฟนคลับเหมือนเดิมคือเก่าเช่นเคยก่อน หลับก่อนนอนกันอย่าลืมเข้ามาเบิ่งคลิปกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะเพื่อจะได้บ่พลาดคลิปเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ